สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาละค่ะรายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นะคะนัทจะมา react INTO one เหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่าคู่ที่นัทจะมา react นะคะ ชื่อคู่ว่าซานอวี่นะคะ ก็คือซานตะกับหลิวอี้นะคะทุกคน เออคือคู่เนี้ยนัทพูดตรงนะทุกคน นัทไม่ได้ตามค่ะ ไม่ได้ตามอีกแล้วแต่ว่ามาทำตามคำขอนะคะ เหมือนแบบว่ามีแฟนคลับขอมาเนาะแต่ว่าคู่เนี้ยทุกคนน่ะที่แบบขายนัดกันเข้ามานะคะ ก็บอกว่าเป็นคู่ที่แบบในจีนน่ะคือแบบเป็นคู่ที่แบบนิยมมาก คือคนจีนจะชอบคู่นี้มากเนาะนัทก็เลยแบบได้เลยจ้ะเดี๋ยวจัดให้จะมาลอง react ให้ดูนะคะ แต่ว่าด้วยความที่นัทยังไม่เคยดูเนาะนัทก็ยังเกริ่นอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวต้องขอไปดูก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอจบคลิปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันจ้ามาเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนไปที่ TikTok แล้วก็พิมพ์เลยจ้าซานอีนะคะอีคือภาษาจีนนั้นไม่แข็งแรงนะทุกคนเพราะว่าพูดจีนไม่ได้นะจ๊ะก็อย่าถือโทษโกรธกันถ้าเรียกชื่อผิดอันนี้คือแบบหลายคู่โมเมนต์หัวจุ่มของคู่นี้เอ้ยอันนี้นัทดูแล้วนี่น่าจะเป็นแบบโมเมนต์ที่ทำให้คนน่ะชอบคู่นี้เยอะก็คือตอนแบบเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาก่อนแล้วแบบมาเข้าคู่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดีมากอะชอบเพลงแบบนี้มันจะดูน่ารักคือซานตาน่ารักอะทุกคนเขามีความขี้เล่นเงี้ยวเงี้ยวเหมือนกันนะทำอะไรอะลืมตัวเหรอดมเหรอเออ ลูกสาวฉันไม่ห่วงตัวเลยมีความสุขซะด้วยซ้ำ จับน้องแต่ละทีมันดูชินไม้ชินมือเนอะ ไม่ได้พูดเองนะคะ อ่านนะนัดอ่านนะ เดี๋ยวมาหาว่านัดขี้ชีพอีก ดูดิ หลิวตัวแค่เนี้ยมันน่ารักอะเวลายืนข้างกันแบบข้างกับคนตัวสูงๆอะ โมเมนต์นี้นะเห็น โมเมนต์นี้นะเห็น เยน้องไม่กล้าสบตาพี่เลย สายตานี้มันยังไงนะ เออหลิวไม่กล้าสบตาจริงอะทำไมหลิวไม่กล้าสบตา ยังไง <laughs> คนทำคลิปอะช่างสังเกต ห้าท่าโพสปังๆ เขาอยู่ด้วยกันได้ เขาเล่นด้วยกันได้อะมันน่ารัก อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะทุกคน ขอดูก่อนนะ แล้วพอมาแบบว่าตัดเข้ากับเพลงจีนมันดูแบบน่ารักอะดูมุกมิกอะ นุบมิบมุบมิบมุ้งมิ้ง น้องเขาลืม มา เพลงดีมาก เพลงดีมากจริง เอาแว่นมาให้ยายน้องอ๋อน้องลืมเอาน้องลืมเอามาแฟนยายน้องเขาเลยใส่ใจอันเนอะ
ยังได้เห็นยัยน้อง
อุ้ย คนนี้เป็นคนตัดอีกแล้วนี่นะ เพิ่งสังเกต ซานตา
เห็นยัยน้องแล้ว
เห็นยายน้องแล้ว น่ารักอะ
ยังได้เห็น
นี่น่ารัก นี่แกล้ง ซานตาเขามีความขี้เล่นเนาะ แล้วหลิวอีดูเป็นคนที่แบบน่าแกล้งอะทุกคนเข้าใจปะมันเลยดูแบบน่ารัก อ่าช่างสังเกตอะคนเราอ้าวคนนี้อีกแล้วนี่นะนัดขอแวะดูหน่อยนะคะทุกคน อ๋อซานอวี่เก้าห้าแปดสามนัดว่าน่าจะเป็นหัวเรือหลักเลยอะเพราะว่าทำคลิปเยอะมากแล้วแบบคลิปน่ารักมาก เนี่ยแน่ๆหัวเรือหลักแน่ๆชอบมาก ทำคลิปแบบ สุดๆอะดูดิดูดิช่างสังเกตมาก น่ารักอะ ชอบอะไรแบบนี้มาก ตัวสูงๆแล้วกอดเอวคนตัวเล็กเอ้ามิกาอีกแล้ว <laughs> มิกาน้องเห็นโมเมนต์ของคู่นี้เหรอ <laughs> มิกาเห็นทุกทุกครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ปะทะเลสีชมพูเชียว หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เพี้ยนเนาะ อืม น่ารักอ่ะโอ้ จับไม่ทัน อืมเอวน้องนิดนึงอ่ะแล้วก็จับอ่ะ เฮ้ยทำแก้มอย่างนี้แล้วน่ารักอ่ะ จริงปะเนี่ยสุดยอดอ่ะ คือคู่เนี้ยนัทบอกเลยว่าน่ารักมากถึงจะแบบว่าไม่ได้เป็นคู่ที่แบบว่านัทแบบตามดูอะไรอย่างเงี้ยตลอดแต่คือนัทเห็นตลอดเพราะว่าเขาอะจะเป็นแบบ feel แบบ เออเดมาเป็นแบบลำดับหนึ่งลำดับสองอะทุกคนก็ยืนใกล้กันตลอด มีงานคู่มีอะไรแบบอยู่ด้วยกันเงี้ยจะให้เห็นแบบตลอดอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่นิสัยซานตาเขาจะเป็นคนแบบขี้เล่นเงี้ยวเงี้ยวแบบน่ารักอะแล้วหลิวอี้อะทุกคนน่าแกล้งปะตัวเล็กๆร่างบางๆแล้วแบบว่าดูเล่นด้วยได้อะดูแกล้งแล้วไม่โกรธอะแล้วพอแบบมาอยู่คู่กันอะน่ารักมากน่ารักมากจริงๆคือถึงนัทจะแบบว่าไม่ได้ตามดูไม่ได้แบบส่องโมเมนต์อะไรเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเออคือพูดตรงๆว่ามันก็ต้องเห็นผ่านตาเนาะแล้วยิ่งพอมาดูแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นความแบบซานตาดูเป็นความแบบสดใสอะในการที่แบบ <sighs> เดี๋ยวพูดไม่ถูกคือเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันกลายเป็น feel แฟนแบบว่าเฮ้ยซานตามีความสดใสไม่ขี้เล่นกับน้องแบบ น่ารักมุบมิบอะทุกคนพูดไม่ถูกอะเออแล้วคือนัทจะเป็นคนชอบ feel สไตล์นี้ด้วยแหละความแบบน่ารักสดใสดูเป็นธรรมชาติแล้วเขาเล่นกันแบบเป็นธรรมชาติมากชอบมากบอกเลยว่าโดนตกเพราะว่าเออเคมีอะได้จริงๆอะน่ารักจริงๆอะ <laughs> ถ้าเกิดคู่ต่อไปนะคะอยากให้มาทำคู่ไหนอีกของ INTO one หรืออยากให้ทำคู่ซ้ำหรือยังไงก็บอกได้นะของ INTO one อะพิมพ์บอกหน่อยเพราะตอนนี้แบบเริ่มสับสนแล้วว่าแบบว่าเอ้ยเหลือคู่ไหนอีกบ้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะแล้วก็สำหรับคู่อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือคู่ไทยอะไรก็ตามอะพิมพ์บอกมาได้เลยนะจ๊ะพิมพ์กันมาเยอะๆเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะไปละค่ะบ๊ายบาย